รายการโทรทัศน์ของออสเตรเลียขอโทษอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรต่อกรณีมีเนื้อหาในรายการล้อเลียนประเทศไทยที่กำลังเศร้าโศกจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รายการโทรทัศน์ชื่อ Have You Been Paying Attention ของสถานีโทรทัศน์ Network เท็น ของประเทศออสเตรเลียได้ทำหนังสือขอโทษประชาชนชาวไทยอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรต่อกรณีที่เนื้อหาในรายการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเข้าข่ายล้อเลียนประเทศไทยที่กำลังเศร้าโศกจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยทางรายการได้นำภาพชาวไทยที่กำลังเศร้าโศกให้ผู้เล่นเกมได้ตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยปรากฏว่าผู้ตอบคำถามได้ตอบคำถามไปในลักษณะขบขันทำให้ผู้ชมในห้องส่งพากันหัวเราะอย่างสนุกสนานไปด้วย หลังจากการออกอากาศนายจิรชัยปั้นกระสินเอกอัครราชทูตไทยประจำออสเตรเลียได้ทำหนังสือชี้แจงและขอให้ทาง Network เท็น อย่าได้นำรายการตอนดังกล่าวเผยแพร่ซ้ำในสื่ออื่นใดอีกซึ่งก็ได้รับการปฏิบัติตามและได้รับการขอโทษจากผู้ผลิตรายการดังกล่าว